คีย์มันอยู่ในห้า อี พี หมดเลยว่าทำไมครูถึงไปแตะถึงหนึ่งล้านกล่อง เพราะเราอะคำนวณทุก step การเดิน วันนี้คุณไม่คำนวณคุณไม่เก็บ มันไปไม่ได้ ทำอย่างเดียววัวตายควายล้ม แต่คุณไม่เก็บคุณก็ไม่เหลือใจมันไม่ฟูมันไปต่อไม่ได้ ครูทำทุก step ค่ะเพราะความจนมันน่ากลัวเพราะการเป็นหนี้มันน่ากลัวมากเป็นหนี้แต่มีเงินใช้เขาไม่น่ากลัวแต่เป็นหนี้แล้วไม่มีเงินใช้เขานี่น่ากลัวมาก กลัวหมดทุกอย่างกลัวจนเป็นบ้ากลัวจนเป็นประสาท เพราะไม่รู้จะเอาเงินไหนใช้เขาอายเขากลัวคนที่บ้านรู้กลัวคนในหมู่บ้านพูดอะไรเยอะแยะมากมายน่ากลัวมากค่ะ ในตอนที่ครูเลื่อน step อะค่ะครูตัดสินใจเลยนะตอนที่ครูเปิดแสนแค่ครั้งเดียวถ้าจำไม่ผิดครูคุยไปเลยค่ะไปคุยกับโรงงานเรื่องหนึ่งล้านกล่องเลยค่ะ ไปเลยนะคะเราต้องไปคุยว่าแล้วก่อนไปเราต้องคิด step ก่อนนะคิด step ก่อนนะคุณลองนึกภาพ step ของครูนะ หลายคนบอกว่าก็ใช่สิพวกมึงไปลงทุนฟังดีๆใครทำใครรวยใครคิดได้คนนั้นรวยไม่ได้เกี่ยวกับพวกคุณเลยบอกตรง ทุกคนมาคนเดียวหมดเลยคนมาคนเดียวหมดละค่ะ ถ้าวันนี้คุณท้อคุณนอยครูพาคุณไปต่อไม่ได้หรอกถ้าคุณจะไม่ไปใช่ไหมเพราะคุณมาของคุณเองคุณก็ไปของคุณเองครูไม่ไล่แล้วครูก็ไม่ดึงคุณเข้ามาด้วย จริงไหมคะ ไม่มีใครหลอกล่อใครได้คุณฟังดีๆนะว่าทำไมครูรวยได้แล้วคุณก็เอา step ครูไปใช้ค่ะ ครูผลิต ห้าพัน ในราคาหนึ่งผลิตหมื่นได้อีกสองบาท แต่ถ้าผลิตแสนสมมุตินะว่าได้ห้า ผลิตแสนได้ห้าจาก ห้าพัน ไปถึงแสนน่ะห้าเรา ห้าพัน เราไม่ผลิตแล้วเราไปคุยเรื่องแสนเลย คุณครูได้เงินใช้ฟรีๆจากโรงงานห้าแสน กรี๊ดสิกรี๊ดสิคุณต้องกรี๊ดเพราะมันเป็นเงินฟรีมันเป็นเงินที่ไม่เกี่ยวกับพวกคุณเลยมันเป็นเงินที่ครูขยายใจมันเป็นเงินที่จะเข้ากระเป๋าครูมันเป็นเงินที่ครูปักหมุดว่ากูเอามาแล้วกูต้องรับผิดชอบเว้ยกูผลิตมาแล้วกูต้องรับผิดชอบใครไม่ซื้อก็ช่าง กูมาคนเดียวยังไงกูต้องขายให้ได้กูต้องเอาทุกวิถีทางกูต้องทำทุกทางนี่คือครู เดินไม่หยุดด้วย แล้วครูอะค่ะในวันที่ครูผลิตแสนมาคุณรู้ไหม โอ้โห มันฟินอะจาก ห้าพัน ไปหลักแสนได้ห้าเขาให้เราห้าบาทเขาลดให้เราห้าบาทอย่างเงี้ย คุณฟังดีๆนะ อันนี้เป็น step เหมือน rate ที่ครูทำให้พวกคุณเลย ทำไมครูทำ rate ได้ ครูต้องเรียนมาก่อนนะครูถึงทำ rate ให้คุณได้ แล้วทำไมครูกล้าแถมแน่นอนที่สุดทำไมครูกล้าแถมครูผลิตหนึ่งล้านฟังดีๆนี่คืออื้อหือคีย์แพง คีย์แพงสุดๆในวันที่ครูตัดสินใจเอาบ้านเข้ากู้อีกรอบนึง พูดอย่างไม่อายนะ เอาบ้านไปรีแม่ถามครูยังไม่ก็แม่มันจะจ่ายหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูตัดสินใจ ไม่เป็นไรขายไม่หมดไม่เป็นไร ครูไปคุยเลยค่ะ ขอผลิตหนึ่งล้านให้วางเงินเท่าไหร่แต่ขอเอาของสามงวด นี่คือสมองพันล้านที่ครูเอามาใช้ในแบรนด์มาใช้กับคุณจริงๆนะคะคุณเดินเข้าไปเลย ไปขับรถไปคุยเลยค่ะมีภาพถ่ายด้วยนะคะเคยเอาไปลงแล้ว ครูคุยเลย ครูจะผลิตหนึ่งล้านให้ครูวางเท่าไหร่ครูขอแบ่งเป็นเท่านี้เท่านี้คุยเลยว่าครูจะได้ลดเท่าไหร่ ฟังดีๆนะคะ คุณฟังนะ ถ้าจากห้าบาทอ่ะ เขาลดให้เราสักเจ็ดบาทสมมุตินะคะจากห้า ลดเป็นเจ็ด อย่าดูถูกเงินเจ็ดบาทเฮ้ยเจ็ดบาทเลทต่างแค่เจ็ดบาทอย่าคิดแบบนั้น หนึ่งล้านกล่อง ครูได้เงินเท่าไหร่เจ็ดล้านบาทมาฟรีๆ กรี๊ดสิคะรออะไร บอกแล้วค่ะในห้า อี พี เหลาแหลมกว่านี้อันนี้แค่น้ำจิ้ม นี่แค่น้ำจิ้มค่ะ คุณ ครูผลิตไปร้านติดต่อกันมาส่งไปร้านนะคะ <laughs> ไม่ใช่ตัวเดียวหลายตัว ครูทำแบบนี้ทุกชิ้นค่ะกับสินค้าของครู เดินเข้าไปคุยเดินเข้าไปถามเดินเข้าไปหาเจ้าของเลยค่ะไม่คุยค่ะฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชีฝ่ายจัดซื้อฝ่ายอะไรครูไม่คุย ครูขอคุยกับเจ้าของคนเดียวต้องคุยกับเจ้าของเท่านั้นถ้าเจ้าของไม่คุยครูก็ไม่คุยครูก็ไม่ผลิต คุณคิดดูนะคะหนึ่งล้านครูไม่ได้เงินจากพวกคุณเลยนะครูต้องหาเงินด้วยตัวครูเอง เพื่อที่จะไปเปิดบินหนึ่งล้าน ชิ้น แล้วได้ส่วนต่างไม่เกี่ยวกับคุณเลยเห็นยังเห็นอะไรหรือยังใครที่บอกว่าไปทำให้เขารวยไปทำให้เขารวยจิตสว่างหรือยังคะ จิตสว่างห่างทุกข์กันหรือยังคะ จิตสว่างห่างทุกข์กันหรือยัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูให้คุณรับรองค่ะห้า อี พี มันจะทำให้คุณโอ้โหเป็นมหาเศรษฐีได้จริงๆ